เจียวเนี่ยเอาไข่ไก่เนี่ย ไข่ไก่เนี่ยแตกออกไปทำอาหารได้กี่อย่าง นะไข่เจียว ไข่ดาวไข่ลูกเขย นะ อะไรอีกัน
ไข่ยัดไส้
ไข่ยัดไส้โอ้บานเบอร์เลย
ค่ะ
มันจะถูกแยกไป ใช่ไหม นั่นแหละ งงไหม เออดังนั้นพอมาพูดถึงเรื่องการเกษตรเช่นเดียวกันเนี่ย ที่สำคัญตัวนำในการกินอาหารถูกปะ
ใช่
ดังนั้น รากของพืชอะไม่ว่าจะอยู่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นกาฝากเอย หรือจะเป็นพวก กล้วยไม้เอย ก็จะต้องไปยึดเกาะอะไรไว้ใช่ป่ะ
ใช่
ความงามก็จะเกิดขึ้น กับต้นไม้ต้นนั้นๆที่เราปลูก นะนั้น
ค่ะ
อืมมีอะไรบ้าง
<coughs> มีโปรตีนคาร์โบไฮเดรต ไขมันเกลือแร่แล้วก็วิตามิน
โอเค แล้วพืชอ่ะ หลักๆกินอะไร
น้ำ
โน น้ำน้ำใช่ไม่ผิด ที่พืช ดูดซึมจากทาง มันมีธาตุอาหารไหม มีอะไรบ้างก็คือเคยเห็นแม่ปุ๋ยปุ๋ยเคมีเคยเห็นข้างข้างข้างปุ๋ยเคมีไหมที่มันเขียนสิบสิบห้าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย เออนั่นแหละอันนี้คือพื้นฐานก่อน ไปทำเลยตอนนี้ก็ไปเล่นเลย เมื่อเราได้ความรู้ตรงนี้เนี่ยเราก็ไปเล่นครับอ๋อถ้าพืชชนิดนี้นะ เขากิน อันนี้มากกว่านะ มันเหมือนเคยเคยท้องเสียไหม แล้วเขาบอกให้กินอะไรกลูโคสซองใช่ไหม ที่ใส่น้ำดื่มปุ๊บอ่ะ อันนั้นกลูโคสไว้ทำอะไร กลูโคสก็คือน้ำตาล ที่สามารถดูดซึม เข้าสู่ร่างกายได้เร็วที่สุด ขี้วัวเปล่าๆเนี่ยกว่าจะพืชจะ เอาไปเป็นอาหารได้ มันก็ต้องมีการปรุง การปรุงในที่นี้ถ้าเราพูดถึงไข่ไก่เฉยๆเนี่ย คุณจุลินทรีย์เนี่ย เขาจะไปย่อย ทำหน้าที่ย่อยมันก็เหมือนกับ เเห็นซากสัตว์ที่เน่าไหม นั่นคือจุลินทรีย์ไปทำให้เกิดการย่อยสลาย คุณไส้เดือนก็เช่นเดียวกันก็คือ ไปกินขี้วัว แล้วก็อึของเขาเนี่ยมันก็จะมีธาตุอาหารที่พูดเมื่อสักครู่นี้ไนโตรเจนฟอสฟอรัสคือก็ไปแปรรูปในเนี่ยใน ในลำไส้ของไส้เดือนเขาอะ เราโดนน้ำโดนอะไรพืชก็จะมาดูดซึม อาหารจากขี้ไส้เดือนอีกทีหนึ่ง ใด เราจะกระโดดขึ้นทีละสองขั้นก็ได้สามขั้นก็ได้แต่เรารู้ไหมว่าขั้นที่สองและขั้นที่สามอ่ะเราอาจจะกระโดดถึงขั้นที่ห้าเลยก็ได้ แต่อีกสองอีกสามอีกสี่เนี่ยเรารู้ไหมมันมายังไง เพราะว่าอย่างเช่นเพาะเมล็ด เคยเพาะเมล็ดแล้วไม่งอกไหม เคยหาปัญหาไหมว่าทำไมถึงไม่งอก ไม่เป็นไรก็ค่อยก็คือ เราจะทำธุรกิจจะทำงานอะไรบนโลกมนุษย์นี้ก็ได้ นะ แต่ณวันนี้เนี่ยประชากรมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเราไม่ใช่กบ รู้ว่าทำไม เพราะเราต้องกินแต่กบจำศีลได้ กบจำศีลในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็พอมีฝนมากบก็ออกมาจากที่ที่จำศีลเอาน่ารับประทานไหม อันนี้ต้องรสเปรี้ยวนำนะอันนี้ต้องรสเผ็ดนำนะอันนั้น ต้องเค็มนำนะ ทำไมถึงไม่ยาก ถ้าเราทำอะไรเนี่ย ทำมันด้วยใจ แต่ไม่ใช่บังคับ อะไรฮะ แล้วเราก็จะถ้าเราทำไปด้วยใจไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆเราจะสนุกกับมัน ความใช่ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเราบอกว่าเราสำเร็จแล้วแล้วเราจะหยุด พอหยุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนมันจะแซงเรา ยิ่งภาคเกษตรยิ่งไม่ได้ เก่งมากเลยเนี่ยมันเป็นพืชที่แบบอภิมหาปราบเซียนนะ
ไม่แต่แต่ก็เพิ่งเพิ่งขึ้นขนาดนี้เพิ่งซื้อซองมาปลูกยังไม่ได้
โอ้ยไม่เป็นไรให้เป็นพืชปราบเซียนเลยนี่เริ่มต้นได้แบบท้าทายตัวชีวิตตัวเองมากเลยนะนั่นน่ะ บี้เลยบี้บนนั่นเลยกระดาษไม่เป็นไรหรอก
ให้เจอ
บี้ให้มันช้ำๆเลยนะ
เพื่อให้รู้จักแมลงวันทองนะฮะ
บี้ไปเลย บี้เลย เดี๋ยวสักพักนึงนะนั่นน่ะแต่ไม่ได้อยู่ที่หน้าเลยหน้านี้หน้าหน้านี้หน้ามะม่วงนี่ แต่ลองสักพักสิ
เดี๋ยวลองสักพักนะฮะ ทั้งที่แถวนี้ไม่มีแมลงวันทองนะ
แต่ต้องลองสักพักดู
แต่เดี๋ยวเราสักพักว่า
เพราะผมเคยลองเล่นดู
มันจะมาได้ยังไงฮะ
ว่ามันจะปาหี่เราหรือไม่ผมเอ้ยมันมาจริงเว้ยเฮ้ย
อ่า
กินกะเพราเนี่ยแหละมันแมงวันทองชอบเลยว่าถ้าเกิดว่าสามารถปลูกแตงกวานะปลูกพืช
อืม
สิ่งเนี้ย
นี่คือการ
อ๋อไม่ได้ปลูกดีกว่า
เพาะเลี้ยงไส้เดือน นะครับ หนูหนูต้องเอาไปเลี้ยงเองก็ต้องสอบถามว่า กี่วันมันจะย่อยมันจะอะไรยังไงด้วยนะครับ อันนี้ไข่นะ นี่ครับ ในระหว่างที่น้องเซฟเดินดูไส้เดือน แมลงวัน
ทอง
เมื่อแมลงทองมาแล้วครับ โอ้ตัวนี้เหรอฮะ
นะฮะนี่แหละแมลงวันทองเนี่ยไอ้ตัวแสบเนี่ยแหละ
อืม มันได้กลิ่นมันก็จะมาเลยนะลูก อืม นะมา เริ่มมากันแล้วเออเห็นไหม
เนี่ยแหละไอ้เนี่ยเราต้องเราต้อง ก็เลยคู่
นะจากไม่มีเลยนะเนี่ย นะฮะ เห็นไหม
นี่เลย
โอ้โหนี่หนูไม่ได้เรียนแค่เกษตรอย่างเดียวนะหนูเรียนกีตาร์อะไรพวกนี้ด้วยนะเนี่ย
อ่าใช่ฮะ
เออห่วงโซ่อาหารอะไรด้วยนะเนี่ย นะครับลูกแล้ววิชาพวกนี้ได้เรียนหมดอะนะส่วนใหญ่เนาะในในหนังสือในทฤษฎีอะ
ลองดูอาจจะแตกอาจจะไปชอบทางด้านนี้เลยก็ได้นะ
โอ้โหกีตาลูก
ทางด้านแมลงทางด้านอะไรพวกนี้
โอ้น้องเซนเนี่ยลูก โอ้มาจากไหนเนี่ยลูกนะ นี่ก็แต่ก่อนเราอยู่กันไม่มีเลยอะ นั่งกันสบายๆนี่แหละของชอบ เมื่อเขาชอบของเขาเนี่ยเขาก็ไปมาหาได้กลิ่นมาทันทีเลย นี่แสดงว่า บริเวณที่เราอยู่เนี่ยนะครับ ไม่รู้เขาอยู่ไหนอะนะ คุณเป้ก็เลี้ยงไก่ไข่ด้วยนะครับ นะฮะ เสาร์อาทิตย์นะครับก็กลับกรุงเทพ เพราะแม่บ้านกับลูกอยู่กรุงเทพ เพราะรักตรงนี้ก็มาใช้ชีวิตที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเมื่อเรารู้รากเหง้ารู้ที่มานะครับมันก็ดูง่ายหมดฮะ นี่ก็ใช้น้ำมาเยอะนะครับ
ข้างเหมือนฟองปลาแล้วดูมัน ทำไว้ บ้าบอขนาดนั้นอ่ะ ก็ไปอยู่ได้นะออกมาแค่สี่ฟองเองโคตรเซ็งเลย นั่นนะอยู่ข้างล่างนะบ่อนั่นนะ
ทีแรก ผมก็นึกว่าเป็นเครื่องคัดขนาดไข่
เครื่องฟักไก่
เป็นเครื่องฟักไข่นะ
อันนี้มันไม่ฟักแล้วฮะมันหมดแล้วมันไม่มีเชื้อ
นี่ฮะ เป็นน้องๆมหาวิทยาลัย
ไม่เป็น
ก็คือกากน้ำตาลแล้วก็จุลินทรีย์
เออ
ผสมกัน แล้วก็กิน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 กากน้ำตาล เอาน้ำหมักไปด้วยไหมไปลองให้หมดเลยจะได้ไปใส่ต้นไม้ดู
อ่าลอง
เวลาที่เหลือก็ไปเปิดใน Google เอาว่าต้องใส่ผสมเท่าไหร่เหมือนทำอาหารน่ะ
อ่าเพิ่มเติมอะไรยังไง
ว่า อัตราส่วนเท่านี้อ่ะ เราใส่ต้นไม้ แล้วก็ดูนี่เปรียบเทียบก็ได้ว่าบนไส้เดือนในนี้อันนี้อะไรเงี้ย เหมือนกันหมดแล้วท่านทำอาหารไหมแต่ อันนี้ อันนี้มะม่วง ไอ้กล้วย อันนี้ก็กล้วยอันนี้อันนี้ อันนี้มะม่วง เห็นไหม ตอนแรกหนอนยิบเลยนะ
แล้วไม่มีพวกหมักไว้กินบ้างอ่ะ
อ๋อไม่ไม่อ๋อไอ้พวกหมาไว้กินกำลังอยู่ฮะในอนาคตอันนั้นอันนี้หมดแล้ว
<laughs>
อันนี้เป็นไอ้นี่ไอ้ อะไรอะ นมวัวที่เขา
ครับก็คือตอนนี้เซฟพิมพ์ชนกนะฮะก็ได้มาศึกษาเรียนรู้กับอาเป้นะครับผมเรียกว่าอาจารย์นะอาจารย์เป้ ท่านเปรียบเหมือนเป็น มหาวิทยาลัยชีวิต ไม่ใช่ทำเรื่องไส้เดือนเรื่องปลูกผักอย่างเดียวนะครับ เมื่อคนน่ะมีพื้นฐานแนวความคิด มีความละเอียดความปราณีตเนี่ยนะฮะ นะครับจะออกมาได้หมดเป็นความเชื่อมโยงบูรณาการได้หมดเลยนี่ถือว่าเป็นเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ที่เหมาะนะครับวันนี้ถ้าหากว่าเซฟพิมพ์ชนกเนี่ย เกิดปิ้งขึ้นมาเขาก็จะนำองค์ความรู้ตรงนี้นะไปขยาย ในกลุ่มเพื่อนโดยเฉพาะเพื่อนที่โรงเรียนอย่างรุ่งอรุณอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งนักเรียนก็ ก็หลายพันเหมือนกันนะนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับกับ ศิษย์ของ โรงเรียนขุนพลเจ็ดดาวออนไลน์ครับ